โอ้โห ผู้กำกับ
ขี่ ปวดฉี่ขี่โอ้
โอ้ทันบอทันบอ
ลุกเลยเว้ย
โอ้ยขนลุกเลยเว้ย คักเว้ย
โอ้มีหมอกจอดอีก
คนน่ะ เป็นเม็ดเม็ดเลย วาดบ่มีหมองจอดอีกต้องหาหมองจอดอีก
อ๋อ
คัก
โอ้ยเบิ่งคนลุกอีกเนี่ย
เออดีนะที่นี่ต้องจอดตรงนี้
ป้านี่ที่น้องเขาเอิ้นว่าปวดฉี่จนขนลุกเบิ่งเนี่ย ขนลุกเลยเนี่ย สู้เขามาขินลุกเบิ่ง
เออ
โอ้ย
ไปไปเฝ้าไป
ห้องสวมเต็มอีกสบอ
<laughs>
อืม
คือถ้าจะให้เร็วอ่ะเราต้องเวิร์กช็อปก่อน
คือคือต้อง ไอ้นี่พี่ ถังน้ำมันแล้วเอาไฟใส่
อันนั้นมันแค่ไฟหยอดมันไม่ได้ส่องสว่าง
ถังน้ำมันแล้วไฟใส่
มันก็ได้นะถังน้ำมันที่ไหนอะ
หรือสั่งท็อปไง
ความต้องหนักเลยนะ ขนเขินมา
เดี๋ยว
แล้วก็ต้องมี
กูว่ามึงต้องไปเสียตังค่าถังอีกอะเพราะคราวที่แล้วก็โดนเท่าไหร่ล่ะ
พ็อป
อืม
ไอ้ที่แค่สายมันคง
ให้มัน
มันสีตัวเอาแปะ
ต้องกระจกเอฟเฟกต์
กระจกเอฟเฟกต์น้ำตาหล่อ
อืม เนี่ยแล้วกล้องอยู่นี่
อืม อืมไอ้ที่เนี่ยเอ้ยเนี่ย เนี่ย
เนี่ยแล้วโผล่
สวยเลยเนี่ยอ่ะ
แล้วก็
กระแทกมา
ไม่อันนี้ต้องกับลูกน้องหรือว่ากับพี่พล
ลูกน้องลูกน้องลูกน้องก็ได้ไอ้ไอ้ที่มาที่บอกว่ามาเจอปากปลายที่ว่ามาที่มาเจอมันอะไรก็ได้ มันจะเพิ่มอรรถรสมาก ทันไหม
ใช่บางระจันนะครับเนี่ย
เบื้องหลังวะ
หนูถ่ายแล้วไง
ไม่วิดีโอวะจะเอาลงมา
นี่ไง นี่ไงหนูถ่ายอยู่
เออเอาไปลง
เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไฟสีแดงๆมาจัดแล้วก็ไอ้ที่เป็นหมอผีไง ของซัมเมอร์
อืม
แล้วก็เด็กสามคนโดนมัดอ่ะเนี่ย มัดติดเสาเลย
อืม
คนที่ผมจะถ่ายเนี่ยนะของหลงอ่ะไอ้วันที่สิบห้า
ละครเหรอหรือลงยูทูบเหรอ
ตั้งตั้งเด็ก
ลงยูทูบ
เขาหลง
เออเมื่อกี้เขาลงด้วยเหรอ
เขาหลง
เข้ากี่วัน
วันเดียวเอาวันเดียว สายโชว์เด็กยูทูบ
อ๋อ
ถ่ายไม่ออก
ที่ไหนที่ไหนที่เข้าที่ไหนลงไหน
ซึ่งจูดี้
อ๋อต้องปีนให้เขาด้วย อันนี้ฟรีไหมเนี่ย
อ๋อเราอ้อมไปเป็นเลขศูนย์ได้นะ เราเราก็อ้อมบอกเลย เนี่ยได้เลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยบ้านเป็นคนน้อยเปิดมาเนี่ยคนเดิน
จอดกี่คนวะเนี่ย
โอ้หยอดเยอะอยู่
ไม่มันก็เล่นมุมกล้องมันจะเล่นกว้างทำไม
เออ เออถ้ากว้างก็เห็นเยอะเลย
ไม่ไม่ถ้าบ้านจูมน้อยกว่านี้เขาก็โดน
เพื่อน ถ่ายหลายชัดหน่อยมุมโน้นมุมนี้อะไรหลอกไปอย่าถ่ายกว้าง
มุมโดนวิ่งมาเนี่ยเนี่ย
คือ ประมาณคือประมาณต้องคิดว่าต้องต้องคิดว่า คอมโมโดแม่งสกัดอยู่ตรงนั้นน่ะคือแม่งตามมาไม่ได้ละแล้วก็ตัดมาฝั่งนี้จับไข่มุกเข้าไปอยู่ในในนั้นด้วยพี่
อืม อืม
พอจับเข้าไปเสร็จปุ๊บตัดมาอีกทีคอมโมโดแม่งโผล่หัว
โผล่ขึ้น
โผล่หัวปืนจ่อ
ปึ้ม
แล้วก็แบบบึ้มเลยอะ
คอมมานโดโดนยิงหรืออะไร ช็อตสักนาทีสองนาทีก็เท่เหมือนกันนะตามหลังมาสมมติปาดคอฟึมกล้องเหวี่ยงมารับ อะไรเงี้ยสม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 มตินะกล้องผ่านมาปาดคอปั๊บอีกโจรมาอีกหนึ่งซัดหอกมาจากไหนไม่รู้
ทีเนี้ยไอไอตรงเนี้ยมันจะจบที่ว่า เอออยากไข่มุกสู้กัน ต่างคนต่างมีพลังไง พอพอเข้ากล้อง
มันต้องใช้เอฟเฟกต์มันต้องใช้ทีม ซี จี จริงๆไง
จับ
ถ้าเราไม่ใช้สลิงอ่ะเพราะฉะนั้นพอจอใหญ่เนี่ย แม่งอะไรที่เรามองว่าไม่ได้ได้ได้พอเจอจอใหญ่ก็
อืม
แต่อย่าลืมนะ
ตามอะไรได้บ้าง อย่างพี่แบงค์กลัวจะมองไม่เห็น
อืม
เราจุดคบไฟก็ได้มันอยู่ในป่า
แต่เนี่ยมันหลบได้เยอะเลยถ้าเป็นกลางคืนนะมันจะหลบได้เยอะเลยอย่างที่พี่บอก
อืม
มันจะเอาคบไฟก็ได้ปักให้รอบเลยมันก็จะเห็นมันเห็น detail อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วแม่งลงมาแล้วแม่งแบบหักทั้งตัวก็ได้นะ
เออไม่ไอไอตรงนั้นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ปุ๊บปุ๊บไฟอ่ะ
พญานาคกินครึ่งตัวเลยนะ
ไอเครื่องตัวนี่คือแบบพอคนแรกอ่ะแม่งปุ๊บไปเปิดเหตุการณ์เลยปุ๊บหายไปเลยอ่ะเสร็จปุ๊บไอที่เหลือเริ่มวุ่นวายแล้วไง
เออ เฮ้ย
คือใครอะไรวะมันมายังไงวะ
ตุ๊ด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 แบบ
เสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็แบบเป็นเหมือนกำลังสีเข้ามาใกล้ๆทหารนะพี่ที่ใช้เอฟเฟกต์อะที่เป็นรังสีเข้ามาใกล้ๆแล้วเฮ
เออ ไม่ใช่รัง้สีเป็น
ยอย่างเงี้ย
ที่เหมือนดวงตา
ตา
อ่า
เป็นอะไรตา
อ่า
แต่ตาพญานาค
เป็นลุกไปดีกว่า นี่อย่างที่ผมบอกพี่อ่ะพอเห็น teaser แบบเนี้ย
ดูไม่ติดเนี่ย
เออมันอยากรู้
เออ
ก็คือล่าวะ
ผู้กำกับเขามีอยู่แล้ว
เออเขาเขาใช้เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
มันใช้เสียงมันไป มันเป็นนิดอ่ะมันนิดไปทำอยู่แล้ว
เออให้ให้รู้สึกแบบโอ้โหแค่แค่เสียงมันก็น่าเกรงขามแล้ว
ใช่ เนี่ยเราเราเลยเอาเงินเอาเงินไปเสียแค่ตรงฉากนั้นน่ะพอ
เนี่ย สามใช่ เนี่ย ของเราเหลือสามทีสุดท้ายนี่เป็นฉากที่มันเพราะฉะนั้นทำถ้าเกิดทำทำให้ถึง ปรุงรสปรุงให้อร่อยถ้าปรุงไม่อร่อยปั๊บ
มันไม่มันไม่อร่อยแต่แรกครับ
หัวเขาไม่ได้
ผู้ชายมีไข่
เออเป็นไงพี่หมู
ใช่พี่นกใช่พี่นก
อะไรอะ กล้องไหนเนี่ย
นี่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  พี่หมู พี่หมู พี่หมู
<laughs> ไม่ได้ยิน
ทุกครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ตกงาน
ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ยกของสักอะไรไหม
เขาก็กำลังไล่ออกพอดีเลยครับ
หนูดู
ลุยตรงนี้นะ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
มาเจอกันตรงนี้
พี่แบงค์ถือให้หน่อย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ถ่ายวันนี้ถ่ายพรุ่งนี้มาลืนผมอยู่กับพี่เอต่อ
หนึ่งสองสาม
ลูกมัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ให้หนูถ่ายด้วยกล้องหนูนะ
เฮ้ยวันวันที่สอง
กล้องหนูนะ
เอากล้องนี้ต้องติดใช่ไหม
เอาคุณจอมก่อนคุณจอมหันหน้าทางนี้โอเคแล้วเราได้ แล้วทีนี้พอคนที่มาฟากนี้
ใครพุ่มกับ
ก็เมื่อกี้นี่แหละ
พี่หมูเหรอ
เออ
หรือจะให้ส่งมาตรงนี้หน่อย
ใช่ค่ะ
จ๋าโอเค ครูจอมครูจอมครูจอมเชิญตรงนี้ครับผม
ครับ
ครูจอมนี่ดีกว่า
ตรงไหนเนี่ยฮะ
ยืนอยู่ข้างหน้าต้นไม้ตรงนี้อ่ายืนอยู่หน้าต้นไม้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวท่านผู้จัดการก็ มา
ไม่เป็นไรนะก็จะมี
ไม่ไม่น่าคือทำถ่ายเรื่องอะไร
ไม่ได้
ไม่น่าห้องเหรอ
เวลาจะจองโซนนะเขาต้องจองโซนบ้านทิศน้อยบ้าน
ที่น้อยถ่ายตรงนู้นเหรอ
ตรงนี้หมูอยู่ เพราะบ้านตรงที่เราไปนะคือบ้านรับแล
ว่าถ้าเราขายต่ำ
คือตอนนี้
เราใช้ทุนต่ำเพราะเราเป็น production เอง เพื่อนผมที่ทำบริษัทเรา เพราะว่า บริษัทเพื่อนผมก็ทำหนังหลายเรื่องที่ที่เราดูทุกวันนี้ก็มาจากส่วนมาจากบริษัทเพื่อน
แล้วอย่างอย่างทางบ้านผมอะมันจะมีเขตแบบ มันจะเป็นอย่างนี้ไงแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย เขาก็ยังมาไม่ถึง ทางทางเรา
เขายังไม่ถึง
ก็ดูอย่างแรกเลยคือคนแสดง อันนี้เล่นกันอยู่แค่สาม
เดี๋ยวผม ดูผมไม่รู้เลย ไม่ใจ
เจอเขา